สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางตำไทยสูตรวิ่งว่าสั้นพี่น้อง เพิ่นบอกว่าอ่าสายรูดของคนคนสูตรเนาะค่ะพี่น้องไม่หยังน้อนี่คือมาโตใหญ่แท้พี่น้อง ขอโทษขอความแจ้งเตือนเนาะจ้ะเลขเด่นบนว่าสั้น เพิ่นบอกว่า งวดที่แล้วเพิ่นเด่นห้ากับสี่เนาะจ้ะ มาหาเนาะจ้ะ งวดนี้เจ็ดกับหกว่าสั่นเน้นเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ วิ่งลูดมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่าง สิบหน่วยเนาะค่ะเนาะบนล่างงวดที่แล้วเด่นหาเว้ยมาตัวกันพี่น้องบ่ได้มาตัวเด่นกันห้าเด่นสี่งวดนี้กันเจ็ดเด่นหกเนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางตำไทยค้นคนสูตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเซียนมาตามนัดเซียนมาตามนัดงวดที่แล้วให้สี่เนาะพี่น้อง สี่เพิ่นมาอยู่เด้พี่น้องแต่ว่ามาหลักร้อยเนาะจ้ะเนาะ งวดนี้เซียนมาตามนัดบอกว่าเด่นเจ็ด มาเพิ่นสิมาบนหรือมาล่างเนาะค่ะสำหรับผู้ใดมักแนวทางเซียนมาตามนัดกะจังแคปหน้าจอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางชายนิรนามสวัสดียามเช้าเด้อพี่น้องว่าซั่นเพิ่นว่าเอาแนวทางเลขวิ่งบนล่างมาฝากว่าซั่นงวดนี้ได้สามมาว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าได้สามมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างจากแนวทางชายนิรนามเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกหลักหน่วยสามเนาะค่ะงวดนี้สามก็ยังยังอยู่บ่รู้ว่าสิอยู่บนหรืออยู่ล่างว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มล่างแอดหน้าพี่น้องจ๋าแคปหน้าจอแต่ว่ามาเบิ่งดับล่างพี่น้องน่าสนใจเป็นหยังเพราะว่าดับล่างเพิ่นชนกันกับยายไพอีกแล้วสองงวดแล้วเนาะค่ะทุกครั้งที่แอดหน้าเล่า หน่อยนักหน่อยนะสิว่าเลขดับแอดหน้ากับเลขดับยายไพสิสิสิ ที่ผิดแตกต่างกันเนาะจ้ะ งวดที่แล้วเพิ่นบ่ค่อยมาเพราะเลขดับเพิ่นหลุดเนาะจ้ะ งวดที่แล้วบ่ค่อยตรงกันปานใดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเลขดับล่างสองเนาะค่ะชุดเต็มแคปหน้าจอเลยพี่น้องสองตัวเทิงเนาะค่ะอันใดติดสองก็ จวดจาดออกไปอันใดติดเก้าก็จวดจาดออกไปเนาะพี่น้องเนาะ จากแนวทางสองตัวล่างชุดเต็มแอดหน้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสิบล่างแอดระเด่นได้พี่น้องสิบล่างแอดระเด่นงวดที่แล้วหลุดเนาะจ้างวดนี้หกเจ็ดแปดเก้าตัวไดซิมาสำหรับสิบล่าง เอ่อ ชนกันกับแนวทางของแอดนูนามอยู่ที่เจ็ดและเก้าบ่พี่น้องแม่นเนาะค่ะเนาะเจ็ดและเก้าแต่เก้าติดดับเหลือเจ็ดตัวเดียวแล้วพี่น้องเก้าติดดับแนวทางของอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะเนาะเหลือเจ็ดตัวเดียวเอามาสิบล่างเจ็ดอะไรดีวะสันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดมานบแอดมานบมาบอกว่าสามตัวบนอยู่ที่ห้าเก้าสาม ห้าหนึ่งห้า สองตัวอยู่ที่เก้าสามหนึ่งห้าข้างล่างเก้าเจ็ด อ่า เก้าสามและสามเจ็ด จากแนวทางสามตัวบนและสองตัวล่างแอดมานบเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแนวทางของแอดวุฒเนาะค่ะเนาะมาจับมัดกับแอดนูนามเนาะจ้าได้สองตัวล่างว่าสันจ้าเพิ่นว่าสามเก้า สามหนึ่ง สามสอง เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เก้าเก้า เก้าหนึ่ง และเก้าสองเอามาจับมัดโฮมกันพี่น้องเด่นล่างแอดวุฒกับแอดนูนามเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยล่าง หน่วยล่างแอดกัปตันพี่น้อง สี่ศูนย์สองเอาเอาเจ็ดมาจับใส่แม่พี่น้องอ่า เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์และเจ็ดสอง แล้วก็สิเป็นสามน้ำเนาะพี่น้องเนาะของแอดนูนามเนาะก็สิเป็นสามสี่ สามศูนย์และสามสองอ่ะจับให้แล้วพี่น้องคันจันก็เอาไปจับอีกรอบนึงก็ได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มสองตัวถึงแนวทางของแอลเดนเนาะ พี่น้องจ๋าเจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เก้าหกอ่าแปดหก แปดเจ็ด แปดเก้าและแปดสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเก้าและเก้าสี่อันนี้คือชุดเต็มสองตัวบนแนวทางแอลเดนถ้ารอบเพิ่นตัดอีกรอบนึงเนาะค่ะหรือว่าเด่นบนตัวเดียวเขาจะเอามาจับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางบราวนี่ว่าซั่นพี่น้องแอดพฤหัสนั่นน่ะเนาะค่ะเนาะอ่างวดที่แล้วเข้าห้าสามเนาะจ้ะเน้นบนได้พี่น้องเพิ่นบอกว่าเน้นบนเนาะจ้ะ อ่าหนึ่งเก้า หนึ่งสี่ สามเก้าและสามสี่ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะเนาะจากแนวทางของแอดบราวนี่หรือว่าแอดพฤหัสบราวนี่เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าของแอดนูน้ำนี่แหละค่ะพี่น้องสิบลางเพิ่นเนาะจ้างวดที่แล้วเขาหนึ่งเด้อค่ะเนอะงวดนี้สามเจ็ดเก้าตัดเก้าออกไปเป็นอย่างคือตัดเก้าติดดับอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะเนาะอย่าว่าย้ายไพ่เนาะค่ะพี่น้องแนะนำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะเหมือนงวดที่แล้วล่ะยายไพ่ก็สิบอกว่าอ่าสองติดดับอาจารย์ชนะพลเด้อพี่น้องย่างตัวนี้ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เลขดับล่างดับล่างแนวทางของ อ่าเทพบรรลือเนาะค่ะเทพบรรลือแล้วบอกว่าดับล่างงวดนี้ดับแปดว่าสั่นพี่น้องดับแปดล่างเนาะค่ะเนาะเอาว่าไปตามสูตรสำหรับผู้ใดมักก็พิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นบน เด่นบนแอตตาพี่น้องมาเบิงงวดที่แล้วแอตตาแล้วเด่นบนสามสี่ห้าเลขออกห้าอ่ะสี่ห้าสามเนาะค่ะ มาเบิงค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าหกเจ็ดแปดตัวใดสิมาแนวทางเทิงเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางของแอตตาพาโชควสันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางอ่าน่าจะเป็นผู้สั่งฝันเนาะค่ะงวดที่แล้วหลักร้อยเพิ่นเด่นสี่เนาะค่ะเนาะงวดนี้หลักร้อยเด่นอยู่ที่เจ็ดว่าซั่นพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางผู้สร้างฝันแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าชุดเต็มบน ชุดเต็มล่างสามตัวบนสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างมาเบิ่งพี่น้องแนวทางของอาจารย์มังกรแม่ไร่มาเบิ่งแนวทางเทิงเพิ่นก่อนนะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นเน้นอยู่ที่สองอ่าสองเก้ากับหนึ่งสองเนาะจ้ะจากแนวทางสองตัวเทิงเพิ่นเนาะจ้ะสองห้าหนึ่งห้าและหนึ่งสี่เป็นตัวรองสามตัวสามสองเก้าสามสองห้าสามหนึ่งสองสามหนึ่งห้าและสองหนึ่งสี่อันนี้คือแนวทางสามตัวบนและสองตัวบนเพิ่นเนาะจ้ะมาเบิ่งข้างล่างเพิ่นบาดพี่น้องเน้นหนึ่งสองกับสองเก้าหนึ่งเก้าเป็นตัวรองเนาะจ้ะอ่ะฟาดไปหนึ่งสองหนึ่งสองก็บ่ได้อีกพี่น้องติดดับยายไพ่อีกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง เอาคือวางสันติดดับทั้งหนึ่งสองทั้งหนึ่งเก้าทั้งสองเก้าเลยเนาะจ้ะเอาว่าไปตามสูตรผู้ใดมากับพิจารณาได้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เฉลิมพลลำพูนเนาะจ้ะวิ่งบนหนึ่งกับเก้าหามาใส่อีกตัวหนึ่งว่าสันพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะหมูแรงตำเล่าเด้อพี่น้องหมูแรงพอกันตำเล่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับผู้ใดมักแนวทางตำลาวกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยเนาะค่ะเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาด รับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางอินซีพเนจรว่าสั่นอินซีพเนจรเลขเด่นมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยเนาะจ้ะหนึ่งศูนย์เก้าสองตัวใดสีมางวดที่แล้วหลุดประสันพี่น้องอินซีพเนจรแล้วว่างวดที่แล้วหลุดมาตามงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องว่าสิเข่าบอเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางอันนี้บ่ได้อ่านให้เด้พี่น้อง อันนี้บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะ อ่าพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะเนาะจากแนวทางโป๊กเขียวสั่งมาบนล่างเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นเลขดับเพิ่นได้บานพี่น้อง มึงหันสั่งเด่นบน อันนี้สั่งเลขดับได้บานพี่น้องค่ะดับ สิบหน่วยบนล่างแคปหน้าจอเลยจ้ะโปกเขียวสั่งดับบนล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาน้ำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องคันมักน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับบน ดับบนแนวทางของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะจ้าเทพบรรลือบอกว่าดับหนึ่งกับเจ็ดเนาะค่ะเนาะเด่นบนอยู่ที่สอง สาม สี่ ห้า หกเปอร์เซ็นต์จากแนวทางเลขดับเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า